สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง The Magic Code หมอแมนพลังเลข พบกันเป็นประจำนะครับ ในรอบนี้เป็นดวงรายเดือนนะครับ ซึ่งจัดให้ครบทั้ง 12 ราศีนะครับ เป็นดวงรายเดือนพฤศจิกายน ก็จัดให้กันแบบเนิ่นๆเลยนะครับเรียกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ ราศีต่างๆนะครับ จะมีทิศทางดวงชะตาเป็นอย่างไร เราก็มาเช็คกันจะได้เป็นไกด์ไลน์วางแผนชีวิตได้นะครับ ก่อนอื่นหากท่านชื่นชอบเรื่องการตรวจดวงราศีลัคนาราศีแบบนี้นะครับ แล้วท่านยังไม่เคยกดติดตามหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้กดติดตามเอาไว้นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ใครชื่นชอบเรื่องของตัวเลขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขนำโชควันที่ 1 วันที่ 16 นะครับ เลขเด่นประจำวันต่างๆ หรือแม้กระทั่งเลขเบอร์มงคลเบอร์มือถือ ท่านอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะครับ กดไลค์ในแฟนเพจ Facebook ชื่อว่า The Magic Code ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับ และพิเศษสุดใครที่ชื่นชอบเรื่องของตัวเลขนะครับลุ้นตัวเลขเด่นประจำวันท่านสามารถเข้ากลุ่ม LINE แอดนะครับ ก็แอดไลน์เข้าไปก่อนนะครับ มีแอดด้านหน้าด้วย Man MGC นะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำในการเข้ากลุ่ม LINE เป็นกลุ่มลับนะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขมาเสิร์ฟให้ทุกๆวันเลยนะครับ ไปเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับ แล้วใครที่ต้องการที่จะตรวจดวงส่วนตัวนะครับ แบบมีค่าครูนะครับ ท่านสามารถติดต่อผ่านแฟนเพจ Facebook ชื่อ The Magic Code ได้เลยนะครับ สำหรับอัตราค่าบริการก็มีบอกไว้หน้าแฟนเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หมอแมนจะเปิดรับคิวนะครับวันที่ 25 ตุลาคมนะครับจำวันให้ดีนะครับ วันที่ 25 ตุลาคม ใครที่ติดต่อเข้ามาก่อนก็อาจจะเป็นการจองไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็จะรันคิวกันเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็บอกไว้นิดนึงนะครับว่าจองคิวอาจจะต้องมีรอกันก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้สามารถที่จะดูได้เลย เอาละครับ วันนี้ถึงคิวของชาวราศีกุมนะครับ ราศีกุมนะครับ หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนากุมนะครับ สามารถดูได้ทั้ง2แบบเลยนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ ราศีกุม ที่ต้องเตือนกันนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนก็คือว่าในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินการใช้จ่ายเนี่ย คือตอนนี้นะครับดาวการเงินของคุณเป็นอยู่ในตำแหน่งลาภะเป็นเกษตร ก็คือว่าเงินก็หาได้อยู่นะครับ มีโอกาสได้โชคลาภด้วยนะครับ แบบฟลุกๆนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ ดาวการเงินของคุณเนี่ย ก็คือดาวโชคลาภด้วยนะดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศนะครับแสดงว่า โชคลาภฟุกๆเนี่ยในงวดวันที่16เนี่ยไม่ค่อยเด่นแล้วนะครับ แต่ถามว่างวดที่1เนี่ยได้อยู่ไหมได้อยู่นะครับงวดวันที่1เนี่ยได้ลุ้นอยู่นะครับการเงินการทองของคุณยังสามารถหาได้โดยเฉพาะในครึ่งเดือนแรกนะครับการเงินคุณยังจะปังอยู่นะครับมีโอกาสได้ทิ้งทวนแบบได้แบบถ้าคนทำก็เรียกว่าค้าขายหรือว่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสได้ออเดอร์แบบปังๆแบบทิ้งท้ายด้วยนะครับ แต่ว่าหลังจากวันที่14เนี่ยมันจะค่อนข้างเงียบนะครับ การเงินของคุณมีเกณฑ์ที่จะติดขัดเหมือนกันนะครับสิ่งที่รออยู่เงินที่รออยู่เงินก้อนที่รออยู่เนี่ย มันก็จะต้องรอไปก่อนนะครับมีโอกาสที่จะล่าช้าชะลอตัวนะครับ แล้วก็ เป็นระยะเวลาประมาณ4เดือนครึ่งนะครับถึงเดือนมีนาคมวันที่29ปีหน้านะครับ29มีนาคมปีหน้าเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรยกย้ายทับลัคนาของคุณเพราะฉะนั้นดวงคุณจะเฮงดังปังรวยมากตั้งแต่เดือนเมษาปี64นับต่อเนื่องไป5ปีนะครับดวงจะดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบขลุกขลักหน่อยนะครับในระยะปลายปีเนี่ยก็ขอให้อดทนนะครับ ดาวการเงินของคุณนะฮะการงานของชาวราศีกุมเนี่ยนะครับคือช่วงนี้ดาวการงานบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเป็นดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับมันมีเกณฑ์ที่จะ ชะลอตัวนะครับชะลอตัวสำหรับคนที่ทำธุรกิจด้วยนะใครที่ทำงานทำธุรกิจทำการค้าขายที่แบบว่าต้องอาศัยแบบยอดแล้วก็เงินที่ได้มาจากการค้าขายช่วงนี้บางทีมันไม่ค่อยได้ยอดนะมันอาจจะ ตะกุตะกักนิดนึงนะครับมันจะติดขัดหน่อยเพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยเขาโคจรถอยหลังนะครับโคจรถอยหลังมาเข้าสู่ในเรือนการเงินแสดงว่า มันกระทบถึงเรื่องการเงินด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยไม่ได้มีการค้าขายหรือเอายอดอะไรต่างๆสมมติว่าคุณทำงานประจำแต่ว่ามันมียอดตัวเลขเนี่ยตัวเลขอาจจะไม่ได้ยอดตามที่คุณ ตั้งความหวังไว้ นะครับให้ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยแล้วกันนะครับ ในเรื่องความรักเนี่ยชาวราศีกุมนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยดาวคู่ครองเนี่ยจะโคจรได้ตำแหน่งนิจตอนนี้โคจรได้ตำแหน่งนิจอยู่นะครับและในช่วงครึ่งเดือนของพฤศจิกาด้วยนิจหรือว่านิจจะเนี่ยครับก็คือการต่ำต้อยด้อยค่าหรือการถูกบั่นทอนนะครับคุณต้องระมัดระวังการที่คู่ของคุณเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ เพราะว่าดาวคู่ของคุณเนี่ยเป็นนิจนะอยู่ในตำแหน่งสุภะสุภะแปลว่าชื่อเสียง นะครับ ให้ระมัดระวังบางทีอาจจะถูกเมาส์โดยแฟนของเราเองนะครับหรือว่าคู่ของเราไปทำอะไรที่เสียหายและมีผลต่อ ชื่อเสียงนะครับหรือว่าสถานะทางสังคมของเรานะครับตรงนี้ต้องฝากระวังกันไว้ นะแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากหรอกนะครับนะจริงๆจะบอกไม่รุนแรงก็ไม่ได้มันแล้วแต่ดวงแต่ละคนนะ ระดับเลเวลความรุนแรงอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ก็เตือนไว้ก่อนเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่มีปัญหานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังเนี่ยไอ้ปัญหาเหล่านี้ต่างๆเนี่ยมันจะคลี่คลายดีขึ้นนะครับเพราะเดี๋ยวดาวอาทิตย์จะยกย้ายนะครับ มาสู่ตำแหน่ง กัมมะนะครับ แต่เขาจะมีดาวพฤหัสมาช่วยนะครับวันที่14จะโยกเป็นคู่มิตรก็ถือว่ามันสามารถแก้ไขได้อยู่นะครับจะมีปัญหาอะไรที่คุณอาจจะแบบหนักใจหรือว่ารู้สึกว่าไม่โอเคในช่วงครึ่งเดือนแรกอะแต่ครึ่งเดือนหลังอะมันก็จะถูกแก้ไขได้นะครับ โอเคเรื่องการเงินนะบอกไปแล้วนะเรื่องความรักเนาะบอกไปแล้วนะครับ รวมไปถึงใครที่ทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วนด้วยนะครับนะเพราะว่าหุ้นส่วนของคุณอาจจะทำให้คุณเนี่ย เสียภาพลักษณ์หรือเสียภาพพจน์ นะหรือว่า เสียชื่อเสียงมีเครดิตที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญานิดหนึ่งคุณอาจจะต้องเข้าไปดูแลงานของคุณแบบใกล้ชิดถ้าคุณทำงานมีหุ้นส่วนนะครับอย่าปล่อยให้หุ้นส่วนของคุณเนี่ยเขาวันแมนโชว์หรือว่าเขานำคุณนะมันจะเกิดผลเสียนะครับในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในเรื่องของ สุขภาพเนี่ยของชาวราศีกุมเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า วันที่4นะพฤศจิกายนนะครับดาวเจริญสุขภาพเนี่ยเข้าสู่ภพสุภะ นะครับ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ ระบบทางเดินหายใจนะครับแล้วก็พวกหลอดลมอะไรพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของกล่องเสียงนะครับเรื่องของภายในช่องปากหรือแม้กระทั่งการได้ยินนะครับ ระบบเกี่ยวกับหูอะไรพวกนี้หูกับคออะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องลองไปเช็คดูหน่อยบางคนอาจจะเป็นหวัดเป็นไข้นู่นนี่นั่นทอนซิลอักเสบอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีบ้าง แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องด้วยนะครับจะเป็นโรคกระเพาะก็ว่าไปนะอาจจะมีบ้างนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรื่องของโชคลาภชาวราศีกุมนะครับอย่างที่หมอแมนเกริ่นไปนะครับในช่วงแรกก็คือว่า ยังถือว่ามีโชคลาภอยู่นะในวันที่1พฤศจิกายนนะยังถือว่ามีโชคลาภอยู่นะครับเพราะดาวโชคลาภเนี่ยยังไม่ได้ย้าย นะยังไม่ได้ย้ายยังสถิตเป็นเกษตรอยู่นะครับแล้วก็เป็นดาวการเงินด้วย วันนั้นซึ่งก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เองเนี่ยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวโชคลาภก็เป็นดาวคู่มิตรด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคพอได้ลุ้นอยู่ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะครับ นิดนึงนิดนึง <laughs> นิดนึงนะสำหรับชาวราศีกุมก็ถือว่าทิ้งทวนกันแล้วกันก่อนที่ดาวพฤหัสเนี่ย จะ ยกเข้าเป็นวินาศนะครับตอนนั้นก็โชคลาภอาจจะไม่ค่อยเด่นแล้วนะครับก็ถือว่างวดวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยทิ้งทวน นะครับส่วนเดี๋ยววันที่ 16เนี่ยก็อย่างที่รู้นะครับพอยกเข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยเด่นนะฮะ ราศีกุมเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการขัดแย้งกับคนในครอบครัวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า อิทธิพลของดาวพระราหูเนาะอยู่ในเรือนพันธุแล้วก็ดาวเจ้าเรือนพันธุอย่างดาวศุกร์เนี่ย นะครับก็สถิต เป็นมรณะอยู่นะครับอย่างน้อยๆก็ครึ่งเดือนนะฮะ นะ โดยที่ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะดีขึ้นหรือปรับความเข้าใจกันได้เนี่ยหลังจากวันที่18พฤศจิกายน นะครับทั้งนี้นั้นเนี่ยเรามาระวังเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยแล้วก็เรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะครับบางทีคนในครอบครัวอาจจะมีการเจ็บป่วยนะครับ ก็ฝากดูแลใกล้ชิดนิดนึงละกันในช่วงนี้นะครับสำหรับชาวราศีกุมเนาะ อ่ะสำหรับเลขนำโชคนะครับ3หมายเลขนะครับได้แก่เลข7เลข2เลข5นะครับสีนำโชคได้แก่สีม่วงสีขาวแล้วก็สีส้มนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับดวงชะตาราศีกุมในเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้หมอแมนลาไปก่อนสวัสดีครับ